ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับวันนี้เป็นวันที่น่ายินดีนะครับที่ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้รับมอบวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านโดสนะครับซึ่งเป็นวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยนะครับได้รับรองคุณภาพมาตรฐานระดับสากลนานาชาตินะครับจากการรับรองของบริษัทแอสตราเซเนกา Headquarter นะครับอย่างไรก็ตามครับวันนี้มีสิ่งที่อยากจะมานำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็คือเรื่องของการกระจายวัคซีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายที่จะมีการฉีดวัคซีนในวันที่ เจ็ด มิถุนายนซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญของประเทศไทยในการรับมือกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ผมคงจะมาพูดถึงเรื่องของการกระจายและก็แผนการฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายน ยังไงก็ตามครับขออนุญาตทบทวนนิดเดียวนะครับว่าเป้าหมายสำคัญของการฉีด วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ไว้ก็คือว่า คนในแผ่นดินไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย ที่สมัครใจจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนโดยไม่คิดมูลค่านะครับทุกคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ถ้าเกิดเป้าหมายในเรื่องของการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันระดับประเทศเพื่อให้แน่ใจว่าประเทศเราจะปลอดภัยเศรษฐกิจและก็สังคมชีวิตประชาชนจะไปได้ต่อนะครับก็คือจะต้องฉีดได้อย่างน้อย ห้าสิบ ล้านคนของพี่น้องประชาชนซึ่งตรงนี้ต้องช่วยกันนะครับ การจัดการในเรื่องนี้ก็จะประกอบด้วยการจัดหาและก็การกระจายวัคซีนหรือที่เรียกตามศัพท์ง่ายๆก็คือการ supply หา supply มาอันที่สองก็คือจะต้องเมื่อเรามีวัคซีนแล้วสิ่งที่จะต้องทำควบคู่กันไปก็คือความต้องการในการฉีดหรือ demand จะต้องมีการสมดุลสอบสอบเนื่องกันนะครับประการที่สามก็คือจุดฉีดบริการวัคซีนนะครับซึ่งขณะนี้มีอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ความสามารถในการฉีดเนี่ยมีสูงนะครับบางจุดฉีดได้เป็นหมื่นหรือหมื่นกว่าขึ้นไปแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของระบบข้อมูลในการติดตามประเมินผลนะครับสำหรับการจัดหาวัคซีนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป้าหมายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ไว้ก็คือจะต้องจัดหาวัคซีนให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดสแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เพิ่มขึ้นไปอีกห้าสิบโดสล้านโดสนะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดส ทั้งนี้เนื่องจากข้อมูลอาจจะต้องมีการวิชาการความรู้ที่เรามีเนี่ยเราอาจจะต้องจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นอีกเข็มหนึ่งก็ให้เผื่อไว้ รวมทั้งถ้าเกิดมีการเชื้อกลายพันธุ์จำต้องเป็นต้องหาวัคซีนในรุ่นถัดไปหรือที่เรียกว่า generation ใหม่ๆก็จะมีแผนเตรียมไว้อย่างน้อยห้าสิบล้านโดสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่างบประมาณปี หกสิบห้า จะเป็นอย่างไรรัฐบาลมีแนวทางที่จะจัดหางบประมาณมาให้ทางกระทรวงสาธารณสุขจัดหาอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นงบเงินกู้หรืองบกลางต่างๆนะครับขณะนี้เรามีการจัดหาตามแผนในของวัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดส มีการจัดหาวัคซีนของบริษัทซีโนแวคไปแล้ว หก ล้านโดส และมีการลงนามในสัญญาของบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยไป หกสิบเอ็ด ล้านโดส ซึ่งขณะนี้ส่งมาแล้ว สอง ล้านโดสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตัวเลข หกสิบเอ็ด กับ หก ก็จะเป็น หกสิบเจ็ด ล้านโดส เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเรายังขาดวัคซีนอยู่ สามสิบสาม ล้านโดส ซึ่งขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้นะครับว่าให้จัดหาเพิ่มเติม ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการลงนามในสัญญาคำสั่งจองวัคซีนกับบริษัทไฟเซอร์ ซึ่งเป็นไปได้ด้วยดี สัปดาห์หน้าคงจะมานำเรียนความก้าวหน้า น่าจะได้มีการลงนามในสัญญาจองวัคซีนในสัปดาห์หน้านะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของวัคซีนของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในขั้นตอนการเตรียมทำสัญญาและก็ร่างลงนามในการจองวัคซีน ซึ่งสองวัคซีนนี้นี่คาดว่าจะได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านโดส จากนั้นก็จะมีแผนที่จะจัดหาซื้อวัคซีนซิโนแวคอีกนะครับ แปด ล้านโดสอย่างน้อย เพราะฉะนั้นถ้าดูตัวเลขแบบนี้ก็จะครบ หนึ่งร้อย ล้านโดสนะครับ เดือนนี้น่าจะมีข่าวดีให้พวกเราทราบ อีกประการหนึ่ง ซึ่งเป็นข่าวดีก็คือว่าในวัคซีนที่เราใช้ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทซิโนแวคหรือของบริษัทแอสตราเซเนกาทั้งสองชนิดนี้นะครับ ได้ผ่านการรับรองจาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.รวมทั้งองค์การอนามัยโลก เป็นวัคซีนที่ใช้ได้ในภาวะฉุกเฉินเหมือนกันทั่วโลกนะครับ รวมทั้ง คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาการนะครับ ได้ทบทวนความรู้ด้านวิชาการ แล้วก็ระบุว่าวัคซีนทั้งสองชนิดนี้ในประเทศไทยสามารถฉีดหรือว่าให้ได้ ในประชาชนนะครับ ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปไม่จำกัดอายุแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าวัคซีนที่เรามีเนี่ยสามารถฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป จนถึงอายุเกิน หกสิบ ขึ้นไปได้ทั้งสองชนิดนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้ก็ทำให้เราสามารถบริหารจัดการเรื่องวัคซีนได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับการกระจายวัคซีนก็คงขออนุญาตนำเรียนว่าตอนนี้การกระจายวัคซีน ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยยังเป็นการใช้ในภาวะฉุกเฉินทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ที่เรียกว่า emergency use นะครับ เพราะฉะนั้น เนื่องจากเป็นภาวะฉุกเฉินที่เราทราบว่ามีการระบาดระดับโลกระดับใหญ่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นการที่จะมีวัคซีนเยอะๆรอไว้แล้วเข้าไปซื้อเนี่ยก็คงไม่ทันการ เพราะฉะนั้นกระบวนการก็คือมีการผลิตปุ๊บก็จะมีการส่งมอบ มีการรับแล้วก็มีการกระจายไปทันทีมันแผนก็จะมีการเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ทุกสัปดาห์ เพราะฉะนั้นแผนที่วางไว้ในเดือนมิถุนายนนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ให้แนวไว้ว่าก็พยายามจะกระจายให้ต่อเนื่องอย่างน้อยเป็นทุกสัปดาห์ เมื่อไรก็ตามที่มีวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยของแอสตราเซเนกามาได้นะครับ ทุกสัปดาห์ก็ให้มีการทบทวนแล้วก็ดูว่าผลิตได้เท่าไหร่ แล้วก็มีการกระจายอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีการฉีดเป็นไปอย่างต่อเนื่องเลยที่เรียกว่า rolling นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เดือนมิถุนายนที่เราจะมีการฉีดวัคซีนตามแผนหลักนะครับ คือถ้าทบทวนกันดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าแผนการฉีดวัคซีนของเราเนี่ยกำหนดเอาไว้ในแผนหลักจะเป็นเดือนมิถุนายนแต่ช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเรามีเหตุการณ์การระบาดจึงมีการจัดหาวัคซีนมาฉีดเพิ่มเติมนะครับขณะนี้มีการกระจายวัคซีนที่เราได้รับในสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับจากบริษัทแอสตราเซเนกาแล้วเนี่ยที่ได้รับเมื่อเช้ามาที่กระทรวงสาธารณสุข หนึ่งจุดแปด ล้านโดสรวมกับสองล้านสองแสนแรกเพราะฉะนั้นเรามีวัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ยอยู่สองแสน สองล้านโดสซึ่งได้ดำเนินการ จัดระบบการส่งนะครับ สองแสนแรกเนี่ยส่งไปแล้วก็จะเห็นมีตามข่าวนะครับว่าแต่ละจังหวัดได้ สามพันหกร้อย บ้างอะไรบ้าง เกิดความ สงสัยนะครับว่าตกลงได้แค่นี้จริงหรือนะครับก็คงเรียนว่าตอนที่เรามี สองแสน เราก็ส่งให้แต่ละจังหวัดประมาณ สามพันหกร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอีกหนึ่งล้านแปดเพราะฉะนั้นก็จะมีการส่งไปที่จังหวัดต่างๆไปยังกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดต่อไปนะครับประการที่สองเราก็จะมีวัคซีนของบริษัทซิโนแวคอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสเพราะฉะนั้นขณะนี้เรามีวัคซีนอยู่ในในมือแล้วที่เราจะฉีดตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยทั้งหมด สามล้านห้าแสนสี่หมื่น โดสแล้วก็จะมีการกระจายไปจังหวัดต่างๆนะครับ ส่วนสัปดาห์ถัดไปนะครับหลังจากสองสัปดาห์แรกที่เรามีวัคซีน สามล้านห้าแสนสี่หมื่น โดสแล้วเราก็จะมีวัคซีนในสัปดาห์ที่สามอีกประมาณอย่างน้อย แปดแสนสี่หมื่น โดสแล้วก็สัปดาห์ที่สี่อีก สองล้านห้าแสนแปดหมื่น โดสอันนี้เป็นตัวเลขจากการที่เรามีการตกลงกับทางบริษัทไปเบื้องต้นอาจจะมีการเพิ่มหรือลดอันนี้แล้วแต่กำลังผลิตตอนนั้นรวมทั้งวัคซีนที่เราจัดหามาได้เพราะฉะนั้นในภาพรวมของเดือนมิถุนายนนะครับก็จะมีวัคซีนมากกว่าหกล้านโดสทั้งนี้ก็เป็นไปตามแผนที่ทางศบค ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้วางระบบไว้ก็เห็นว่าถ้าเรามียอดหกล้านโดสในเดือนมิถุนากับยอดที่เราฉีดเมื่อก่อนพฤษภาสี่ล้านโดสเพราะฉะนั้นปลายปีปลายเดือนนี้เราก็คาดว่าจะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้ประมาณสิบล้านโดสนะครับก็คิดว่าเป็นเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีพอสมควรทำให้เราสามารถ ควบคุมสถานการณ์การระบาดในขณะนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ถ้าจะคิดถึงว่าแล้ววัคซีนที่เราบอกว่ามีในเดือนมิถุนายนเนี่ยหกล้านโดสเราจะมีการกระจายไปจังหวัดต่างๆอย่างไรก็ขออนุญาตนำเรียนว่าอันที่หนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีและก็ศบคกับกระทรวงสาธารณสุขได้ตกลงในหลักการกันไว้ก็คือหนึ่งแต่ละจังหวัดจะต้องมีวัคซีนทั้งแอสตราเซเนกาและซิโนแวคเพื่อบริการพี่น้องประชาชน เฉลี่ยเป็นพื้นฐานตามจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นๆรวมถึงประชากรแฝงด้วยอันนี้ถ้าพูดกันศัพท์ง่ายๆก็เรียกว่าหารเฉลี่ยตามจำนวนประชากรไปเป็นพื้นฐานก่อนอันที่หนึ่งอันที่สอง จังหวัดที่มีการระบาดอย่างรุนแรงหรือมากอย่างเช่นของกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลหรือเพชรบุรี ก็จะมีการจัดวัคซีนเสริมเติมเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างอย่างกรุงเทพมหานครจะเห็นตัวอย่างชัดนะครับ ที่ผ่านมาเราฉีดไปแล้วหนึ่งล้านโดส แล้วก็ตามแผนก็คือในเดือนมิถุนายนจะฉีดให้ได้อย่างน้อย สองจุดห้า ล้านโดส เดี๋ยวผมจะบอกตัวเลขว่าเป็นยังไงนะครับ รวมทั้งจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ ซึ่งเป็นปริมณฑล อีกจังหวัดหนึ่งที่มีการส่งวัคซีนเพิ่มเติมขึ้นไปก็คือเพชรบุรีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์การระบาดของโรคเนี่ยค่อนข้างรวดเร็ว แผนที่เราวางไว้สัปดาห์นี้ แต่พอสัปดาห์หน้าจังหวัดที่มีการระบาดเพิ่มเติมขึ้นไป ก็จำเป็นจะต้องจัดหาวัคซีนเพื่อไปควบคุมสถานการณ์การระบาดในจังหวัดนั้นๆ อันนี้จะเป็นแผนเพิ่มเติมเข้าไป รวมทั้งบางกลุ่มเป้าหมายที่มีการระบาด